ทักทายเพื่อนๆตอนเช้าๆนะครับผม เช้าวันเสาร์ เจอกันตอนเช้าๆครับ บนทางด่วน เมื่อวานมาลอยกระทง สนุกไหมครับ ผมไม่ได้ไปลอยที่ไหนเลย ขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงนะครับผม มาดูบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆ อากาศเย็น อากาศเย็นสบายครับ เราจะเดินทางไปแถวรามอินทรานะครับผม ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ เข้าหน้าหนาวแล้วครับผม รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพ เมื่อวานฝนตกนะครับ ตกสองวันแล้ว วันนี้ ไม่รู้จะมีฝนอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วแหละครับผม แต่ก็ไม่แน่นอนเนาะ แต่มองไปข้างหน้านี่จะเป็นหมอกนะครับ น่าจะเป็นหมอก บรรยากาศดีครับ สดชื่นดี ทักทายเพื่อนทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับผม เอาละครับ สวัสดีครับผม สวัสดีวัน เสาร์ครับ